นี่นะครับ ติดนิดหนึ่ง ติดละ ติดซี จี้ไปนะครับ เดี๋ยวกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยใครมาจาก TikTok นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ 10,400 กับ 500 ซับแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะมาถ่ายเรียบร้อยอีกตามเคยครับ นี่อีกคันหนึ่ง นะครับซึ่งน้ำมันซึม กับออกขอบคาบูนะครับ วันนี้เรามา สตาร์ทคันนี้ให้ดูนะครับหลังจาก ใส่เครื่องนะครับเป็นเครื่อง ไนท์110นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิว ชุดไฟ เดิม ก่อนนะครับ แล้วก็จะ สตาร์ท ฟังเสียงท่อเอาไปถ่ายจริงๆนะ เดี๋ยวจะเอาออกนะครับ เท่านี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะถอยกล้องก่อนแป๊บนึง แบบจะได้เห็นกว้างๆนะครับผม นี่นะครับ ถ่ายเท่านี้ก็ได้สว่างดี ก็สำหรับ ชุดไฟนะครับผม เป็นของไหนนะของไนท์110นะครับ สำหรับคนที่ถามว่าเครื่องไนท์ใส่ได้เลยไหม ก็ใส่ได้เลยนะครับแต่ไนท์มันจะมีคัดมือนะครับก็ เอาเป็นตัวเว็บ X อะไรพวกเนี้ยมันจะมีบอลใส่คัดนี่ให้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแหละเพราะว่ามี ตัวนี้ครับตัว เรียกว่าตั้งคาร์ดนะครับ นี่ชุดไฟก็นี่ต่อตรงครับ เป็นต่อตรงครับ แบบไล่เบาจริงๆนะดู มีกล่องตัวนี้ กระสายตัวนี้ต่อเข้าจานไฟนะครับ แล้วก็ต่อเข้า ตัว ต่อไป กับคอย ใส่หัวเทียน มันก็จอกเข้าไป ที่เครื่องนะครับ นี่เข้าไปที่เครื่อง คาร์โบก็ยังใส่เอ็นซึ่งสายคันเร่งก็ยังไม่มี เหมือนเดิม ไปซื้อวันนี้ไหม ซื้อตอนเย็นก็ได้ นะแบบไปซื้อ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีน้ำมัน ไปน้ำมันมาก่อน นะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำมันมันใจคันหนึ่งก่อนนะครับ จอดไม่ทันไรเลยฝุ่นเกาะแป๊บเดียวนะครับ นี่ แล้วก็จะมาถ่ายรอบๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับ คือ ภาพเนี่ยถ้าซูมอยู่ประมาณนี้ภาพมันจะชัดนะครับ แต่ถ้าขยายปั๊บภาพมันจะเป็นจุดหรือถอยภาพมันก็จะเป็นจุดๆนะครับ ก็เลยเอาประมาณหนึ่งแบบปกตินะครับภาพมันจะ ชัดนะครับผม มาถ่ายรอบๆไปดู น้ำมัน มีแค่นี้ ไม่รู้มันจะติดไหม นะครับ วาล์วรั่ว ยิงเปลืองน้ำมันเลย หมดเลย หมดแล้วน้ำมันหมดเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูว่ามันจะพอติดไหม เชียร์แล้ววะ เสียงตามมือ โอเค การใส่ท่อนะครับอันนี้เป็นท่อ ที่ออกจะเงียบๆสักหน่อย คือถ้าทำทรงจริงนะครับ มันท่อมันก็จะคอท่อมันก็ชี้ลงต่ำนะครับเพราะว่า โช้คมันเตี้ยนะครับถ้าโช้คมันสูงก็จะล้อลงไปอีกอันนี้ก็ยางเล็กอะไรด้วยครับมันเลยดูแบบ ท่อชี้ลงไปด้านล่างนะครับ เพราะมันไม่ใช่ทรงเดิมโรงงาน มันเลยท่อมันจะชี้ลงนะครับผม ดู สภาพ นะครับ ลองไหมติดไหม น้ำมันแค่นี้จะติดไหมนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับผม ติดนิดหนึ่ง ติดละติดละ เอาให้น้ำมันหมดเลย นี่ครับ เรามาดูควัน นะครับผม เห็นไหมวะ <coughs> เหม็น น้ำมันในหมดจักทีวะ ไล่ควันไล่ควัน น้ำมันไปหมดจักทีวะ พอ โอ้ดูควัน นี่กระแสงเห็นเลย นี่ครับเป็น ตอนนี้ครับผม บาร์ก็ยังรั่วอยู่ สำหรับ คันนี้นะครับ น้ำมันก็ไม่มี ตอนนี้น้ำมันยังไม่ลดเลยนะครับราคาปั๊มก็อยู่ประมาณ31 บาท นะผมส่วนท่อที่ใส่นะครับนี่ เสียงเงียบไหมเมื่อกี้ นะครับเป็นท่อ เยเกียว อันนี้ใส่เวฟ ทรงเดิมเรานะครับกับคันโน้นคันสีเอฟเฟกนะครับผม ดูสภาพท่อ นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ น่าจะเหลือ สายคันเร่ง กับโซ่นะครับ สายคันเร่งกับโซ่ก็ใช้ได้ สายคันเร่งก็ น่าไปซื้อเย็นนี้มั้งส่วนโซ่ จะสั่งเอาเลย ในสั่งเอานะครับ แต่สเตอร์มีแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูสเตอร์ แป๊บ ส่วนสเตอร์เป็นยี่ห้ออะไรวะ เป็นรูปสมอเรือนะครับ ปกติจะเป็นโอซากิ อันนี้จะเป็นหน้า14 28นะครับ ก็น่าจะได้อยู่แล้วมั้ง ก็ใส่ มันก็พอครับได้เลยครับ28เพราะว่าเครื่องมันคัดมือนะครับมันก็สามารถ กระชากได้นะครับผม แต่สเตอร์ก็น่าจะหมดไวโซ่ด้วย แล้วก็สายคันเร่งนะครับ ปลอกแฮนด์มีแล้วประกับมีแล้วนะครับแต่สายคันเร่ง ตอนแรกอะ สั่งไปใน Shopee นะครับ มันเขียนว่าอีกอันหนึ่งมันเขียนว่าประกับปลอกแฮนด์นะครับ อีกราคาหนึ่งพอผม แล้วอีกอันหนึ่งมันเขียนประกับปลอกแฮนด์คันเร่ง ผมก็สั่งไปแต่มีสาย แต่ในรูปบางคนเนี่ยไปดูรีวิวบางคนไม่มีสายแต่ผมไม่ได้นะครับโดนเกียร์หรือเปล่าวะ นี่โดนเกียร์โดนเกียร์ โดนเกียร์สายไฟก็หอยๆยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ หอยตรงติงเลย โอเคครับก็คลิปนี้ครับน่าจะมีแค่นี้ครับ ก็มาสไลด์ดูแล้วก็มารีวิวอะไรนิดๆหน่อยๆอัปเดตนะครับยาอัปเดตนะครับผม ก็มีอะไรก็ถามมาได้นะครับเดี๋ยวจะทำอะไรต่อก็ฝากติดตามกันครับตอนนี้ช่วงวิวตกยอดวิวตกนะครับ ฝากกดไลค์คอมเมนต์ก็ได้นะครับ เมนอะไรก็ได้จุดเดียวนะแต่ยังไม่ด่านะไม่เบิร์กครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับน่าจะมีแค่นี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับ ไปจ้า